ฮอตเกินต้าน ซาร่า คาซิงกินีสาดความเซ็กซี่ทะลุจอ อวดชุดว่ายน้ำเว้าสูงสุดแซ่บ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าหุ่นเป๊ะขนาดนี้ เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินี ที่ต้องขอปรบมือให้ในเรื่องของการรักษาหุ่นของเจ้าตัวจริงๆค่ะ เพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เธอก็ยังคงแซ่บไม่เปลี่ยน เผลอๆจะเผ็ดมากขึ้นเรื่อยๆเสียอีก แม้ช่วงหลังๆจะวุ่นวายกับการทำปลาร้าขาย และต้องดูแลลูกน้อยด้วย แต่ว่าความแซ่บของเธอก็ไม่ได้ลดลงเลย เพราะล่าสุดเจ้าตัวทำเอาทะเลร้อนระอุขึ้นมาในพริบตา หลังคว้าชุดบิกินี่สีดำสุดเซ็กซี่มาใส่อวดหุ่นปัง เผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวสุดเป๊ะ โพสท่าสวยอยู่ริมทะเลกับเซิร์ฟบอร์ด แต่ละช็อตแต่ละซีนสวยแซ่บยืนหนึ่งจัดเต็มไม่มีแผ่ว งานนี้บอกเลยค่ะว่า ความฮอตของแม่นั้นทะลุจอกันเลยทีเดียว ทำเอาเหล่าชาวเน็ตต่างก็กดไลค์ส่งอีโมจิรูปไฟแทนความแซ่บของเธอกันสนั่นไอจีเลยทีเดียวค่ะ